อืม
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้ามื้อนี้ สวัสดีพี่น้องทั้งชาวไทยทั้งต่างประเทศเนาะจ้าเนาะที่
อืม
เขามารับชมจ้ามื้อนี้ หน้าเฮ็ดมันก็เหมือนแล้วจ้ามื้อนี้ยายนี่สิพามา เก็บผักหวานจ้ามาเบิ่งกันว่า เฮาสิได้บ่เด้อจ้ามื้อนี้เด้อเพราะว่าเห็นห้อย
มันรุ่นไหม
รถเพิ่นก็มาหลายคันแล้วเฮามาคันสุดท้ายถ้าเบิ่งว่าสิได้บ่ได้จ้าถ้าลุ้นนำกันจ้า
ครับยอดมัน ใส่ถุง คิดถึงบ้าน พอให้คิดถึงบ้าน ยอดผักหวาน พอหายคิดถึงบ้านไหม
บ่หายคิดฮอดบ้านว่าสิบ่มาพี่น้อง ย้านนอนบ่หลับ ก็เลยมา <laughs> เนี่ยมันกำลังออกค่ะเนี่ย เนี่ยมันกำลัง เนี่ย เนี่ยกำลังต๊อกต๊อกแต๊กแต๊กขึ้น เนี่ยมามามาเก็บนำกันพี่น้อง อืม นี่ก็แม่นได้นี่ต้นผักหวาน อืม มันก็เป็นผักหวานป่าเนาะว่ามันผักหวานเราปลูกเองไม่ว่ามันสิได้ยอดใหญ่ๆอ้วๆแต่ว่าแกงแล้วเมื่อคืนนี่แซ่บแซ่บ แกงใส่หยังวะเมื่อคืนใส่เห็ดเนาะ
อืม
อืม
คนไหนเป็นโรคเบาหวานเป็นโรคอะไรเงี้ยกินได้นะ
โอ้ยเอากระตาไว้ก่อนซื้อกระตาไว้ก่อนเลยลืมไป
เนาะ
ลืมกระตา อืมนี่เหรอเหรอเหรอจริงไหมเหรอ อืม อืม กำลัง กำลังออกอยู่เนาะ มันหลายเนาะ เพิ่นก็มาเก็บบ่แหละเพิ่นก็เพิ่นก็บ่ได้เก็บหมดทุกต้นดอก ตาไผตามัน คือกันกับหาเห็ดล่ะ ตาไผตามันเด้อจ้า
อันนี้ผักหวานป่าเลยเนาะ
อืม
ยอดน้อยๆแต่ว่าหวานนี่อะไรแบบ อร่อยเนาะ
มันมันมันเออมัน มัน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  จ้ามาเก็บน้ำ มาเก็บน้ำกันจ้าผักหวานนี่เฮาก็สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งหมด ทุกคลิปเนาะจ้าเนาะอืม เพราะว่าเราต้องฟ้าวเก็บจ้าเพราะว่าแต่สายมามัน สิเหี่ยว นี่จ้ะ
วันนี้วันอาทิตย์ยี่สิบเอ็ดเนาะ
อืมที่ยี่สิบเอ็ด
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หาอยู่หากินเนาะ
อืมหาอยู่หากิน
แต่ว่านี่เป็น
นี่แล้วมันกำลังออกสิ หนาผักหวานหนาเนี่ย
ต่อไปก็จะเป็นมดแดงนะเขาเนี่ยเนาะ
มาไปก็หมดแดง
เราเก็บหมองนี่แหละครับพี่น้อง เก็บผักหวาน ผักหวานป่า